Complete Bounties เพื่อนๆจะต้องไปทำการล่าค่าหัวให้สำเร็จ การล่าค่าหัวนะคะ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องทำก็คือการไปรับ quest ล่าค่าหัวจากกระดานนะคะ ที่เรียกกันว่า Bounty Board Bounty Board หน้าตาก็จะอยู่ทางด้านซ้ายบนนะคะ ซ้ายบนของรูปแผนที่และ location ของไอ้ Bounty Board นี้เนี่ยก็จะเป็นจุดแดงๆที่เพื่อนๆกำลังเห็นไปรับที่จุดไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ทรายก็จะพาไปที่ Outpost ที่มันอยู่ในกลางทะเลแล้วกันนะ กระดานล่าค่าหัวที่ไหนๆก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมขึ้นมาที่หน้าจอเลย นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีวงกลมขึ้นมาแล้ว เราก็เข้าไปคุยกับกระดานนี้นะคะ นี่เห็นไหมกลมๆ อ่า หน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ เข้าไปคุยกด E นะคะ Start Player Bounty พอกดคุยแล้วมันก็จะมีขึ้นมาหน้านี้ให้กดที่นิ้วโป้งนะคะ กดที่นิ้วโป้งก็จะเป็นการรับ quest มา และดูทางด้านซ้ายบนนะคะ มันจะเขียนว่า Urgent Quest แล้วก็ Eliminate Overkill หนึ่งสี่ศูนย์แปด เราจะต้องฆ่าคนนี้ที่เขาใส่ skin นี้และมันมีเวลานับถอยหลังด้วย พอเพื่อนๆเปิดแผนที่ดูนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีวงเหลืองๆ วงเหลืองๆนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าคนที่เราต้องฆ่าเขาเนี่ยอยู่ในรัศมีตรงไหนนะคะ เขาก็จะอยู่ภายในวงเหลืองๆนี้ค่ะ เพื่อนๆจะต้องไปตามหาไปไล่ล่าเขา การสำเร็จ quest ล่าค่าหัวต่อครั้งนะคะ ง่ายมากๆ เงื่อนไขเดียวก็คือว่าขอแค่เป้าหมายตาย แค่นั้นเองค่ะ ไม่ว่าเขาจะตายด้วยฝีมือเราหรือฝีมือคนอื่นนะคะ หรือแม้แต่การตายแบบตายจากวง ตายจากสัตว์ ตกจากที่สูงตายนะคะ หรือว่าเขาแบบยิงตัวเองตายด้วยระเบิดอะไรแบบนี้นับหมดเลยค่ะ ทรายอะเป็นสายชิล แต่ว่าทรายก็จะชอบรับ quest ล่าค่าหัว เพราะว่ามันได้ทองด้วยนะคะ ทีนี้พอรับมาแล้วทรายทำอะไร ทรายก็ไปทำอย่างอื่นค่ะ ทรายไม่ได้ไปไล่ล่าเป้าหมายของทรายหรอกค่ะ เพราะว่าทรายรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็จะต้องตาย ไม่ว่าจะตายด้วยฝีมือทรายหรือฝีมือคนอื่นเนี่ย ยังไงทรายก็จะผ่าน quest นี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทรายก็เลยไปเดินเล่นตกปลาทำอะไรแบบนี้ค่ะ การล่าค่าหัวให้สำเร็จแต่ละ stage นะคะ ที่เราจะต้องทำก็จะเป็นจำนวนตามนี้นะคะ แต่ละ stage เนี่ยเราจะได้ แปดพัน เอ็กซ์ พี ยิ่งเวลาเหลือน้อยนะคะ วงของเป้าหมายเราที่แสดงบน map เนี่ยก็จะยิ่งแคบลงทำให้ระบุตัวได้ง่าย และจะต้องทำให้เสร็จก่อนหมดเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าหมดเวลา Bounty Fail เราก็จะไม่ได้ทอง แล้วก็ไม่ได้ การสะสมของ quest ล่าค่าหัว ถ้ามัน fail ก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะคะ Bounty Fail Time Expired Bounty Fail ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าเราสามารถไปรับที่กระดานอื่นก็ได้ในตาเดียวกันด้วย ก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ จะแสดงชื่อแล้วก็ skin ของคนที่เราจะต้องไปฆ่า และในวงเนี่ย เอ้ย ใน map นะคะ มันก็จะมีการบอกไว้เลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงไหน ทรายเดินเล่นไปเล่นมานะคะ และเป้าหมายของทรายก็ตายก็เป็นการล่าสำเร็จนะคะ ทรายก็ได้ทองด้วย แค่นี้เองค่ะ วิธีการล่าค่าหัว ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถช่วยโดเนทเป็นกำลังใจให้กันได้ผ่าน True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ ทรายไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ